สวัสดีครับผม ออฟ เอ็ม โอ ที ครับ วันนี้จะมาอัปเดตกันสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่เก้านะครับ วันพฤหัส เดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบ นะครับ เราจะมาอัปเดตคู่ที่ น่าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับที่คู่ เอ ยู ดี ซี เอช เอฟ เอ ยู ดี ซี เอช เอฟ นะครับ ถ้าราคาย่อลงมานะครับ เดี๋ยวเราทำการ long ขึ้นไปนะครับ เราอาจจะเข้านะครับที่ demand ของ Time Frame ของ เอช สี่ ก็ได้ครับ ถ้าเขาย่อลงมานะครับ เราก็ long ขึ้นไป นะครับ ก็เก็บ ได้ประมาณหนึ่งนะครับ ก่อนถึงก่อนที่จะถึง supply ของ ของ week นะครับ เดี๋ยวเราไปขยาย Time Frame ดูสักนิดนึง ไปอย่างนี้ก่อน โอ้ก็เก็บได้ไกลเลยนะครับเนี่ย พระ ที พี นี่ก็ประมาณช่วงนี้นะครับของ Time Frame เอช สี่ นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปรอ short กันอยู่ที่โซนนี้ นะครับ เนี่ยเดี๋ยวเรารอ short อยู่ที่โซนนี้คือเป็นโซนของ Week ที พี ก็เก็บประมาณช่วงนี้ก็ได้ นะครับ ถ้าถามว่าอืมของ เอช สี่ อันเนี้ยเป็นเส้นของ Week ผม mark เอาไว้ เอ่อ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราเข้าตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ imbalance ค่อนข้างที่จะดีนะครับ อันเนี้ย imbalance ที่เวลาเขาลงมาเราก็ผลักค่อนข้างที่จะดี แต่ว่าเป็น imbalance ที่ไม่ค่อยมีนัยยะเท่าไหร่ นะครับ เราก็เข้าอยู่ที่ช่วงนี้หรือ อืม เราก็มารอที่ช่วงนี้ก็ได้ครับ ตรงนี้มันจะเป็นในส่วนของ แนวรับด้วยนะครับ ตรงเนี้ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันคู่ถัดไป เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี นะครับ เอ ยู ดี เอ็น แซด ดี ราคาก็ใกล้เข้ามาถึงในส่วนของ supply ของ week แล้วนะครับ แต่เนื่องด้วย supply ตรงนี้นะครับ setup เขาคุณภาพไม่ดีนะครับ อาจจะต้องรอ confirm นะครับ เพื่อทำการเข้า short ลงมานะครับ แล้วก็ในส่วนของรูปแบบนะครับ ในส่วนของรูปแบบของ harmonic นะครับ ก็ยังเคลื่อนที่อย่างต่อเนื่อง นะครับผม ก็เดี๋ยวเรารอลุ้นกันแล้วครับว่าเขาจะจบเป็น harmonic bat หรือว่าเป็น Gartley นะครับ หรืออาจจะเคลียร์ในส่วนของ harmonic ไปเลยก็ได้ นะครับ แต่โดยมุมมองส่วนตัวแล้วผมก็จะรอ short อยู่ที่ประมาณช่วงนี้ นะครับ ถ้าเขาไม่สร้าง demand ใหม่ขึ้นมามาขวางนะครับผม time frame เอช สี่ ก็ ขึ้นเป็น harmonic เหมือนกัน ครับ มาต่อกันที่คู่ เอ ยู ดี เจ พี วาย ครับ เอ ยู ดี เจ พี วาย นะครับผม หลักๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรารอ short อยู่ที่ supply ของ week นะครับ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการเทรดสวนเทรนลงไปครับผม เดี๋ยวเราจะรอเข้านะครับ ก็จะมีกันอยู่ สอง โซนนะครับ โซนแรกนะครับ รอเข้าอยู่ที่ demand ของ time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็เราจะรอเข้าอีกส่วนหนึ่งอยู่ที่ demand ของ day หนึ่ง นะครับ อันนี้ต้องไปดูในส่วนของ ดัชนีของนิกกี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าเมื่อกี้เข้าไปดูดัชนีของนิกกี้แล้วเหมือนเขา จะทำรูปแบบเป็นพวก triangle ลงมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันสักนิดหนึ่งก็ได้ครับ ครับผมเรามาดูดัชนีของ Japan ของเยนนะครับ เป็นของนิกกี้นะครับ หรือจะเรียกว่า เจ พี สองสองห้า ก็ได้นะครับ เรามาดูที่ Time Frame เอช สี่ ครับ Time Frame เอช สี่ อ่าเนี่ยครับเขาจะเหมือนลงมาแบบประมาณนี้ไหมนะครับ อาจจะทำรูปแบบพวก Tri Triangle อะไรแบบนี้ครับ อันนี้คือต้องระวังหรือถ้าจะเอาให้มันแบบปลอดภัยให้เขา remove demand หรือ supply ไปก่อนก็ได้ครับ แล้วเราก็เลือกฝั่งเพื่อทำการเข้า เทรดนะครับ เนี่ยเราไปดูที่ time frame เอช หนึ่ง ก็เนี่ยครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ ผมกลัวเนี่ย รูปแบบมันจะออกมาแบบนี้แล้วทำให้ พวกคู่ของ เจ พี วาย ตามหลังทุกคู่มันจะแข็งค่านะครับ อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึง ตรงนี้จะเป็นในส่วนของ demand เนี่ย demand ตรงนี้ก็ลงมา test หลายรอบละ รอบแรกลงมา test ปุ๊บ ราคาถูกผลักออกไป รอบสองลงมา test ปุ๊บ ราคาอ่อนแรง นะครับ ก็อันนี้เป็นมุมมองส่วนตัวนะครับผม เดี๋ยว mark ไว้สักนิดนึง มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับ เกี่ยวกับโซนคุณภาพไม่คุณภาพ อันดังนั้นเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนละกัน imbalance ที่พุ่งไปแบบนี้นะครับ ตรงนี้ผมให้ประมาณแค่ เจ็ดสิบ นะครับ ถึง แปดสิบ เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับสำหรับโซนนี้นะครับ คือแท่งแท่งที่แบบโซนมีคุณภาพจริง มันควรต้องปิดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแท่ง หรือถึงไม่ปิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกือบทุกแท่งก็ตาม ตัวไส้เนี่ยควรที่จะต้องมีให้น้อยที่สุดนะครับ อันนี้การเทรด demand supply เนี่ย อันนี้คือเป็นหัวใจหลักนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โซนไหนที่ไม่มีคุณภาพ อืม เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมไล่ให้ดูนิดนึง อันนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนทราบก็ต้องขออภัยนะครับ พอดีมีมีเข้ามาถามในในในช่องของ YouTube Channel นะครับ ผมก็เลยอยากจะเคลียร์ให้เพื่อนสมาชิกสักนิดนึงอ่ะ มาดูโซนนี้ก็ได้ครับ ไอโซนนี้ไม่มีคุณภาพ imbalance ขึ้นไปแล้วก็ drop imbalance ขึ้นไปแล้วก็ drop อะไรพวกนี้ นะครับ คือโซน คือ imbalance มันขึ้นไปแบบ มีความลังเลอ่ะ เห็นป่ะ คือที่แทนมันจะขึ้นไปปุ๊บปุ๊บอ่ะลังเล กูลงก่อนอ่ะแล้วค่อยขึ้น กูลงก่อนแล้วค่อยขึ้นอะไรแบบเนี้ย imbalance พวกเนี้ย ไม่มีคุณภาพ เนี่ยและอย่างเงี้ย อันนี้ก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือถ้ามันปิดเต็มแท่งแบบเนี้ยโอเคนะ ก็ผมให้ประมาณ เก้าสิบถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูกันสักนิดอ่าอันเนี้ย imbalance ดีมาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โซนเนี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเห็นไหมครับพอเวลาราคามันขึ้นมา test เสร็จ ถ้าโซนไหนมันคุณภาพแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เวลามันขึ้นมา test เสร็จมันลงเลย แล้วมันลงเร็วอ่ะมันไม่ได้แบบลงขยักขยอนขยักขยอนอย่างเงี้ยครับ อ่ะอันนี้โซนไม่มีคุณภาพ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นพวกนี้คือโซนไม่มีคุณภาพคือมันขึ้นไป test เสร็จปุ๊บมันลงมันลงไปไม่ลึกแล้วสักพักมันก็งอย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 ขึ้นมามันก็ทะลุ รีมูฟไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเรื่องโซนมีคุณภาพกับไม่มีคุณภาพนะครับอันนี้ก็ ต้องลองศึกษากันดูนะครับผมก็ลองค้นหาใน YouTube ต่างๆก็ได้ครับ Demand Supply นะครับ ก็จะประมาณนี้ โอเคครับ เอ ยู ดี ยู เอส ดี ครับอ่าคู่นี้นะครับสิ่งที่ตอนนี้ต้องการเลยให้เขา remove นะครับ ไอ้ supply นี้ไปก่อนพอ remove เสร็จราคา pullback เราก็ทำการ long ขึ้นไปนะครับถ้าเขา remove ไอ้ supply ของ day ได้เนี่ยก็จะมีจุดเข้านะครับก็จะมีอยู่ สองจุดนะครับ จุดแรกนะครับก็จะเป็นจุดนี้นะครับผม จุดที่สองก็จะเป็นของ demand ของ day นะครับอันนี้เป็น short term นะครับเก็บสั้นๆก่อนถึง โซนของ supply week นะครับหรือจะไปรอ short อย่างเดียวเลยก็ได้เพราะว่า ระยะทางมันเหลืออีกแค่นิดเดียวเองครับ เนี่ยมันก็จะถึงละ เนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะถึงละอันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดนึงเดี๋ยวไปขยาย time frame ดูกันสักนิดนึงนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะคล้ายๆรูปรูปแบบของ harmonic เหมือนกันนะครับ ก็ต้องระวังไว้นิดนึง เราอาจจะเข้านะครับ เข้า short อยู่ที่ supply นะครับ supply ของ day ที่อยู่ใน week เมื่อกี้นะครับ ก็คือเป็น supply นี้ แต่ก็ต้องบอกก่อนว่า supply นี้เอ่อมันถูก test มาแล้วหนึ่งครั้งตรงนี้นะครับ จากไอ้แท่งตรงเนี้ย ไอ้ flat cat หรืออะไรเนี่ยนะครับ นี้ก็ต้องระวังนิดนึง อาจจะต้องรอ confirm ก็ได้นะครับ เดี๋ยวรอดูหน้างานสักนิดนึง โอเคครับ มาต่อกันที่คู่ ซี เอ ดี เจ พี วาย ครับ รอให้ remove supply ไปก่อนนะครับ แล้วราคา pullback ลงมาแล้วก็ทำการ long ขึ้นไปนะครับ เก็บ ที พี ช่วงแรกช่วงนี้นะครับ อันนี้ตัว demand ตรงนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะมีคุณภาพมากนะครับ โอเคครับ เรามาต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้ที่เราจะอัปเดตกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ราคาเหมือนกำลังทำในรูปแบบลิ่มอีกแล้วนะครับ ก็อันนี้ก็ต้องระวังนะครับราคาอาจจะ pull back กลับขึ้นไปนะครับ แล้วก็อาจจะลงมาแต่ตอนนี้สิ่งที่ผมต้องการนะให้เขา remove ไอ้ demand นี้ไปก่อนก็ได้อ่ะ demand แบบนี้คุณภาพดีมากนะครับ เนี่ยไอ้แท่งแบบเนี้ย อันนี้ดีดีมากให้เลยร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนทำแบบรูปรูปลิ่มนะครับ รูปลิ่ม ก็เราจะรอ action นะกันอยู่ที่สองโซนอยู่ที่ supply นะครับของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็จะมีทั้งหมดสองเลเวลนะครับ ก็จะมีสอง สองโซนนี้นะครับ หรือให้เขา remove ไอ้ demand นี้ไปก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู time frame day โอเคครับ time frame day เนี่ย ตรงเนี้ยในส่วนตัวผมเนี่ยเขาหลุด neckline มาละ พอเขาหลุดเสร็จเห็นไหมครับ แท่งเนี่ยมันขึ้นกลับไป test สองรอบ แล้วก็ถูกผลักลงมา แต่ครั้งนี้ราคาอาจจะขึ้นไป test สูงนิดนึงก็ได้นะครับ เดี๋ยวก็รอลุ้น อ่า เราอาจจะมารอเนี่ย short กันอยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม mark ไว้นิดนึง
อาชีพต่างๆซึ่งต้องขอยกเว้นนะครับเดี๋ยวจะทำเป็นเรียกว่าเป็นกลุ่มก้อนขึ้นมาแล้วก็จะมีการขออนุมัติครั้งเดียวนะครับนำเสนออันนี้เดี๋ยวติดตามกันต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ เรื่องของหน้ากากอนามัยท่านก็คงเห็นว่า
อ่ะก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรารอ short เนี่ยกันอยู่ที่ประมาณนี้ก็ได้ หรือให้ขึ้นมาลึกหน่อยอ่าสักครู่นะครับ หรือเนี่ยเราเราจะรอ short กันอยู่ที่ประมาณนี้ก็ได้นะครับ หรืออาจจะต้องรอ confirm สักนิดนึงเพื่อความปลอดภัย หรือให้เขาขึ้นมาลึกที่สุดนะครับ ให้มาเจอไอโซนพวกนี้ก็ได้นะครับผม โอเคครับ วันนี้ก็ขออัปเดตสั้นๆประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันมีประโยชน์ หรือว่าฟังแล้วอาจจะเกิดไอเดียมาบ้างอะไรแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ Subscribe ในช่อง YouTube ก็ได้ หรือว่ากดติดตามนะครับ ในของตัวแฟนเพจก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ได้ครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ดูแลสุขภาพล้างมือกันบ่อยๆนะครับ สวัสดีครับ